นครราชสีมา เมืองใหญ่แห่งดินแดนอีสานที่ไม่ได้เป็นเพียงประตูสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ยังเป็นแหล่งรวมของวัฒนธรรมที่มีชีวิต มีราก และมีแรงบันดาลใจ ด้วยวิถีชีวิตที่หลากหลายนี้ ถูกหล่อหลอมผ่านกาลเวลาให้กลายเป็นภูมิปัญญาเฉพาะถิ่นที่มีเสน่ห์น่าค้นหา ล้วนสะท้อนความเข้าใจธรรมชาติ ความสัมพันธ์ของผู้คน และจิตวิญญาณที่ส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น นครราชสีมาเป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่เหมาะสม ทั้งดินดี น้ำใส และป่าเขาอุดมสมบูรณ์ จึงเป็นปัจจัยในการสร้างสรรค์งานฝีมือ และศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่น หนึ่งในสมบัติที่นครราชสีมาภูมิใจนำเสนอ คือ เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน งานหัตถกรรมที่สะท้อนภูมิปัญญาและความประณีตของช่างฝีมือไทยอย่างแท้จริง ด้วยดินเหนียวเฉพาะถิ่นจากอำเภอโชคชัย ผสมผสานกับทักษะการปั้น การเผา และการเคลือบแบบดั้งเดิม ได้กลายเป็นงานศิลปะที่มากกว่าแค่ของใช้ แต่สิ่งนี้ยังคือเครื่องบรรจุเรื่องเล่า วัฒนธรรม และความงดงามจากอดีต ด้วยความโดดเด่นทั้งด้านวัตถุดิบ เทคนิค และลวดลาย เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน จึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI สะท้อนถึงคุณค่าภูมิศาสตร์ และวัฒนธรรมเฉพาะถิ่นที่ไม่มีใครเลียนแบบได้อย่างแท้จริง สวัสดีครับนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เสมาลัยนะครับ เสมาลัยก็เป็นพื้นที่นะครับเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ในการที่จะนำองค์ความรู้นะครับ เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับของนครราชสีมานั่นก็คือดินด่านเกวียนนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราลองติดตามกันต่อไปได้เลยครับ
ใช่แม่เขาเป็นคนโคราช
อ๋อนี่คือบ้าน
ลูกพี่ลูกน้องเขา
ของท่านเลย อ๋อแล้วพอท่านมาถึงท่านก็แบบว่ามีความสนใจฉันชอบเกี่ยวเป็นถ้าเป็นศิลปินหรืออะไรป่ะครับชอบปั้นดินปั้นอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่นะเขาเป็นแสดงละครนะเขาเป็นผู้กำกับเขาเป็นคนเขียนบทเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อแต่คือ
พี่รู้แต่อย่างนี้นะแต่พวกปั้นดินนี่เขามา
อ๋อแต่ท่าน
มา อะไรล่ะทำด้วยกันอะไรอย่างงี้มั้งเขามี
อ๋อเป็นเหมือนกับอาจารย์ท่านก็มีบ้านมีความสนใจมีสถานที่ก็เลยเปิดขึ้นมา
ใช่ คิด นั่นแหละคิดว่าอย่างนี้นะ
อ๋อครับผมและนี่คือ ผลงานพวกนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขาทำกันขึ้นมา
<laughs> ใช่ใช่
ก็คือรวมกันเป็นสถานที่ที่แบบทำ
อ่าใช่ อ่ะครูเขามีครูคนปั้นอีกคนหนึ่งชื่อ ชื่อครูต่อย
อาจารย์ต๋อยใช่
อ๋อ
แต่พี่ก็ไม่รู้เขาชื่อจริงชื่ออะไร
จ้าจ้าจ้าอาจารย์ต่อยอาจารย์ต่อย
<laughs> แล้วนั่นเนี่ยได้แต่ทำงานบ้านเขา
อ๋อแล้วเขาไปเอาดินจากที่ไหนมาครับเนี่ย
แล้วมันอยู่ ด้านเกียน
อ๋อด่านเกวียน
ใช่เขาอยู่ด้านเกียน
ก็คือเอาดินจากอาจารย์ต่อยเนี่ยมาถ้าเกิดมีงานปุ๊บก็จะเอาดินมาแล้วก็จะมีครูมาคอยช่วยกันปั้นช่วยกันสอนว่าก็จะทำอะไร
ใช่ นั่น ใช่ครูต่อยเข้ามาสอนเลย
อ๋ออันนี้คือเครื่องที่พอปั้นเสร็จปุ๊บก็อบที่นี่เลย
โอ๊ะ ใช่นั่น
อ๋อแล้วก็เป็นผลงานต่างๆที่ทำ
ใช่
จากที่นี่
บางทีพวกเด็กๆเข้ามาเรียนปั้นแล้วเขาก็ อบแล้วเขาก็มาเอาที่เขาปั้นไป
อ๋อก็คือทำแล้วก็ทำเสร็จที่นี่เลยเอาดินมาอาจารย์ต่อยเอาดินมามาสอนปั้นแล้วก็อบที่นี่ตากที่นี่พอถึงเวลาก็เอากลับไปผลงานของตัวเอง
ใช่ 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 นั่นแหละ
อ๋อ
อืม
อันนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้อันหนึ่งของอาจารย์
ใช่ข้างบนเขาก็แสดงละครแล้วก็
อ๋อก็คือเป็นเหมือนกับสถานที่ที่เอาไว้สำหรับแสดงละครเอาไว้สำหรับซ้อม
ใช่ เขา
อ๋อก็คืออันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจอันนึงอาจจะเป็นความชอบของอาจารย์เขาด้วยใช่ไหมครับที่ทำอันเนี้ยกลุ่มเนี้ยขึ้นมารวบรวมคนที่มีความเขาเรียกว่าความอะไรนะความสนใจด้วยกัน
จ้ะ อืม จ้ะ
ใช่ปะก็คือเอาดินจากอาจารย์ต่อยเนี่ยมาถ้าเกิดมีงานปุ๊บก็จะเอาดินมาแล้วก็จะมีครูมาคอยช่วยกันปั้นช่วยกันสอนว่าก็จะทำอะไร
ใช่ นั่น ใช่ครูต่อยเข้ามาสอนเลย
อ๋ออันนี้คือเครื่องที่พอปั้นเสร็จปุ๊บก็อบที่นี่เลย
โอ๊ะ ใช่นั่น
อ๋อแล้วก็เป็นผลงานต่างๆที่ทำ
ใช่
จากที่นี่
บางทีพวกเด็กๆเข้ามาเรียนปั้นแล้วเขาก็ อบแล้วเขาก็มาเอาที่เขาปั้นไป
อ๋อ
ไอ้นั่น
อ๋ออันนี้ครับที่ผลงานเป็นเซรามิกที่
ใช่ ค่ะเดี๋ยว
ทำ
อันไหนชิ้นไหนของใครเดี๋ยวเขาก็มา
อ๋อ
รับไปถ้าอบเสร็จแล้ว
นี่เป็นผลงาน
ใช่พวกเด็กๆน้อย
ที่ทำ อันนี้เป็นเป็นเหมือนกับเวิร์กช็อปเล็กๆให้เด็กทำด้วย
ใช่แล้วมั้งไม่รู้เขาเรียกอะไรนี่แหละเวิร์กช็อปเวิร์กช็อป
อ่าใช่ครับ เออเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปนี่ ดีดินด่านเกวียน นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ต่าง
เรา นิสิตสาขาการจัดการทางวัฒนธรรม บัณฑิตวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงเลือกที่จะฟังให้ลึก และเรียนรู้ให้จริง ในห้องเรียนเราไม่ได้เรียนแค่ว่าวัฒนธรรมคืออะไร แต่เราเรียนรู้ว่าจะใช้มันอย่างไร เพื่อให้วัฒนธรรมยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันและเติบโตในอนาคต เราใช้ชุมชนเป็นห้องเรียน ใช้สถานการณ์จริงเป็นโจทย์ และใช้หัวใจเป็นเครื่องมือในการเชื่อมโยง เราเรียนรู้ที่จะวิเคราะห์ผ่าน logframe สร้างแผนกลยุทธ์ด้วย Strategy Map และ Strategy Canvas พัฒนาวิธีคิดที่มองไกลด้วย Futurist Product Design เข้าใจผู้คนในมุมลึกด้วย Extreme Customer Journey ต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมด้วย A to Z Innovation และประเมินผลอย่างสร้างสรรค์ผ่าน SIP Model เรายังเรียนรู้การสร้างคุณค่าของวัฒนธรรม ผ่านแนวคิด Brand Equity ทำให้เรื่องเล่ากลายเป็นสินค้า และทำให้ทุนวัฒนธรรมกลายเป็นพลังสร้างสรรค์ ที่นี่เราไม่ได้สร้างแค่นักวิชาการ แต่เราสร้างนักจัดการวัฒนธรรมที่กล้าคิด กล้าลงมือ และกล้าเปลี่ยนแปลงโลกด้วยรากของตัวเอง เราคือนิสิตสาขาการจัดการทางวัฒนธรรม บัณฑิตวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเราพร้อมจะใช้วัฒนธรรมเพื่อออกแบบอนาคตที่ดีกว่า